สวัสดีค่ะราศีตุล ราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน 2567 ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 ตุลาถึง 14 พฤศจิกา ราศีตุล ขอสวัสดีท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกท่านค่ะ ทั้งเก่าและใหม่ทุกๆท่าน ขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุกการ support จากท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากกดติดตามกดการแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่แม่หมอทำลงทุกเดือนทุกๆ 12 ราศีค่ะขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วย ขอบคุณทุกการ support จริงๆ ท่านผู้ชมเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มการติดตามขึ้นเรื่อยๆ ทำให้แม่หมอมีกำลังใจในการทำคลิปในทุกๆครั้งค่ะ ราศีตุล วันนี้เรามาทำคลิปในป่าค่ะ บริเวณโบราณสถาน นำฉากสบายหูสบายตามาให้ท่านผู้ชมได้รับชม จะได้แบบเพลินๆ ไม่เครียดนะคะ ไม่เครียดไม่กังวล อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่กับความสงบนะคะ คนทำคลิปก็ได้ออกกำลังกายด้วย กว่าจะขึ้นมานี่ก็ขึ้นดอยอะค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน พลังงานของราศีตุลเป็น The Hierophant ค่ะ The Hierophant ใครที่ชอบมู ไอเรื่องของการบนบานศาลกล่าวอย่าลืมนะคะ ไปแก้บนด้วย The Hierophant มาแล้ว อย่าลืมไปแก้บนด้วย ถ้าไม่บนหรือขอถ้าสำเร็จก็ต้องนำสิ่งของนำข้าวปลาอาหารหรือว่าเป็นประเภทแบบขนมหรืออะไรก็ได้ที่เป็นของมงคลนำมาถวายด้วยนะคะ การมูการบนบานศาลกล่าวเนี่ย เวลาเราทำอะไรสำเร็จเราต้องนำมาไหว้นำมาบูชานำมาสักการะ ไม่ใช่ได้แล้วเฉยได้แล้วเฉย ถึงแม้เราจะไม่ได้บน ถึงแม้เราจะขอปากเปล่า เราได้เราก็ควรที่จะถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ มันเหมือนเป็นการขอบพระคุณ เป็นการบูชา เป็นการสักการะ เป็นการให้เกียรติ นี่ไง Queen of Swords ต้องปฏิบัติ ต้องแก้ด้วยตนเอง ต้องทำด้วยตนเอง ต้องมาแก้บน ต้องมาบูชา ต้องมาถวายด้วยตัวเองด้วย นะ ราศีตุล อย่าลืมไม่ใช่ว่า พอรวยแล้ว พอได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภแล้วก็ลืมในสิ่งที่เราเคยไปมูเอาไว้ มันเหมือนการตอบแทนพระคุณนะคะ เวลามีใครช่วยเหลือเรา เราก็ควรที่จะขอบพระคุณนะคะ ในการนำของไปไหว้ไปเป็นการให้เกียรติการบูชาเนาะ เป็นการเคารพนับถือ บางครั้งคนเราอะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ช่วยเหลือเรา คนเป็นๆก็ช่วยเหลือเรา กัลยาณมิตรที่ดีก็ช่วยเหลือเรา มันมีทั้งด้านที่มองเห็นแล้วก็ด้านที่เรามองไม่เห็น พอดีว่าแม่หมอเห็นว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาซะก่อนก็เลยแบบว่า นะ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ไปทำอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมละกัน นำของไปบูชานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิต The Hierophant ก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตสำหรับราศีตุล อย่าประมาททุกเรื่อง เรื่องการทำงาน ระวังมีข้อผิดพลาด เขาบอกว่าอย่าประมาทนะ อย่าทำงานให้มันแบบมีข้อตำหนิข้อผิดข้อพลาด แล้วก็รวมไปถึงการคบเพื่อนคบฝูง เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนดีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร โอ้ยมันมีเพื่อนสารพัดก็เลือกคบกันละกัน นั่นแหละ เราต้องเป็นผู้เลือก เราอย่ามาให้ใครเลือกเรา Six of Wands Six of Wands ราศีตุลผู้มั่งคั่ง โอ้ยงานนี่นะ เป็นเงินเป็นทอง ราศีตุลนะ เดินทางบ่อย Temperance Temperance บางครั้งก็เงินรั่ว บางครั้งก็รั่วเหมือนกัน บางครั้งก็ใช้เงินเยอะเหมือนกัน เดือนพฤศจิกานะ ใช้เงินเยอะนะ ราศีตุล ราศีตุลยิ่งนานวันยิ่งมั่งคั่ง การค้าการขาย งานในกลุ่มในองค์กร จ็อบหลัก จ็อบพิเศษ โอ้ยหลายๆจ็อบ ยิ่งนานวันชีวิตยิ่งดี ชีวิตยิ่งดี ยิ่งแก่ชีวิตยิ่งดี แก่แล้วรวย แก่แล้วมีเงิน ราศีตุลนะ แก่แล้วรวย แก่แล้วมีเงิน แต่ใช้เงินเก่ง ถามว่ากระเป๋ารั่วไหม บางครั้งก็รั่วเหมือนกัน หาเก่ง ใช้เก่ง รั่วเก่ง คนน่ะไม่ได้รั่ว กระเป๋ามันรั่ว บางครั้งให้ลูกให้หลานให้ครอบครัวให้บริวาร หรือบางครั้งปลายปีนี้ ราศีตุลมีเกณฑ์ซื้อรถใหม่บ้านใหม่ ก็จะใช้เงินก้อนใหญ่สักหน่อย 10 เหรียญค่ะ 10 เหรียญ อุ้ย มีแต่เงินมีแต่ทอง ชีวิตช่างดีอะไรปานนี้ มาจากความสามารถ มาจากความเก่ง มาจากความอดทน ความขยัน King ขออภัยค่ะ Nine of Cups เก่งขยันรวย นะ ราศีตุล เก่งขยันรวยมีน้ำใจ ปิดทองหลังพระก็เก่ง ช่วยเหลือคนอื่นมาก็เยอะ ชอบช่วยเหลือคนเป็นคนมีน้ำใจ ช่วยมาเยอะโดนมาเยอะ คือคนมีน้ำใจคนใจกว้างเนี่ยนะมันมักถูกเอาเปรียบ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ห่างไว้คือปลายปีนี้นะขอให้เริ่มต้นขอให้ทำตัวเป็นคนใหม่สิ่งไหนที่มันไม่ดีให้รีบปฏิเสธอย่านำเข้ามาในชีวิตนะราศีตุล นะอย่าไปคิดมากอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเข้ามาในชีวิตแล้วเราจะไม่ปลอดภัยอ่ะปฏิเสธไปเลยปฏิเสธไปเลยนะกันไว้ก่อนนะระวังไว้ก่อนได้เปรียบ ระวังชีวิตค่ะเราเกิดมาเพื่อ การปฏิบัติการสร้างความดี ทางที่ไม่ดีสิ่งใดที่มันผิด สิ่งใดที่ไม่ถูกต้องคนที่ไม่ถูกต้อง อย่าไปเลือกเข้ามาในชีวิตเลยชีวิตเราเราเลือกได้ เราเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราเอง สองไม้สองไม้ นะสองไม้ มาแล้วจ้าสามดาบเห็นไหมหาเงินเก่งใช้เก่งระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บทั้งของตัวเองทั้งของบริวารพ่อแม่พี่น้อง หรือตัวของราศีตุลเอง ดูแลสุขภาพกันด้วย สามดาบ หรือไม่ก็ เดือนพฤศจิกายนราศีตุลจะมีเกณฑ์ได้ใช้เงินแบบกระทันหันใช้เงินก้อนใหญ่ ค่าน้ำค่าไฟ ของใช้ในบ้านหรือซ่อมบ้านหรือซ่อมรถได้ สามดาบระวังเรื่องความเจ็บป่วยไม่พอนะระวังเรื่องของหายของตกหล่นของหายหาไม่เจอนะสามดาบ ก็เดินทางไปไหนมาไหนอย่าไปใส่เครื่องประดับเยอะอย่าไปพกเงินเยอะเดี๋ยวมันตกหล่นตกหายไปก็จะหาไม่เจอระวังเรื่องของหนี้สินอย่าไปพัวพันอย่าไปยุ่งเกี่ยว สามดาบเดี๋ยวจะหมุนเงินไม่ทันด้วยหรือมีคนมาหยิบมายืมเงินเราก็ ดูดีๆเนาะ สามดาบจะตามไม่ได้หรือตาม หรือว่าเขาให้เราไม่หมดอ่ะเขาใช้หนี้เราไม่หมดอ่ะ สามดาบ จะมีปัญหาเรื่องการใช้เงินปัญหาคือใช้เงินตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่ก็ระมัดระวัง วิธีที่ดีที่สุดก็คือการทำบัญชีการใช้เงินอย่างระมัดระวัง สามดาบ การใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ให้เตือนให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องการคบคนทั้งเรื่องการทำงาน อาจมีเกณฑ์มีความฉุกละหุกในเรื่องของการทำงานที่จะต้องแก้ไขราศีตุลอาจจะได้แก้ไขเรื่องของงานที่มันพบเจออุปสรรคบ้างในเดือนพฤศจิกายนนี้ อย่ามีเรื่องมีราวกับใครนะสามดาบ ถ้าไม่มีเรื่องเงินก็เรื่องเกี่ยวกับ การปะทะคารม การปะทะคารม ไม่ต้องไปเถียงไปต่อล้อต่อเถียงนะ อะไรที่มันผ่านได้ก็ผ่าน อะไรที่ เราพูดจากัน นะด้วยเหตุด้วยผล สามดาบการขึ้นโรงขึ้นศาลก็ได้ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ อะไรที่ไม่ดีเราก็ ถอยห่างเนาะ อย่าไปมีเรื่องมีราวกัน กลางค่ำกลางคืนก็อย่าไปเดินทางไปไหนมาไหนนะ ปลายปีเนาะ อยู่กับบ้าน อยู่กับครอบครัว อยู่กับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับคนรักเรา สามดาบออกไปกลางค่ำกลางคืน เดี๋ยวก็จะไปเจอคนพาล หาเรื่องทะเลาะ สุดท้ายเราเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวัง นะ ระวังคนพาลที่ผ่านเข้ามาในชีวิต สิ่งดีๆมีตั้งเยอะตั้งแยะก็เลือกเอามาแล้วกัน <laughs> นะ ปลายปีบางทีมันมีเกณฑ์งานเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย การดื่มการเลี้ยงการสังสรรค์ การพบเจอครอบครัว การพบเจอญาติพี่น้อง การพบเจอเพื่อนฝูง นะคะ ขับรถขับลาเวลาดื่มเหล้าอ่ะ เนี่ย ดื่มประเภทแบบของมึนเมาอ่ะ ระมัดระวังไม่ดื่มจะดีที่สุด ไม่เมาจะดีที่สุด เรื่องการขับรถขับลา อย่าได้ประมาทเป็นอันขาดเลยเชียว มันไม่ใช่ The Fast นะคะ มันไม่ใช่แบบ วินดีเซล จะต้องมาแบบ ขับรถเร็ว อันนั้นมันในหนังค่ะ ของจริงไม่มีค่ะ ของจริง คือชนแล้วยับแน่นอน ยับเยินนะคะ อย่าไปประมาท ไอ้ภาพยนตร์ ไอ้มูฟวี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือการปรุงแต่ง มันก็คือการแสดง แต่ชีวิตจริงคือชนแล้วพังค่ะ ไม่ว่ารถคุณจะแบบแพงขนาดไหน กี่ล้าน กี่แสน กี่พันล้าน คือถ้าชนก็คือพังอ่ะ พังนี่นะ ไม่ใช่แค่รถนะ ตัวเราก็จะพัง ร่างเราก็จะพังนะคะ อย่าขับรถขับราไว อย่าไป ซิ่ง อย่าไปห้าว The Hermit ปลีกตัว ปลีกวิเวก ปลีกสังคม ดูตัวเอง พัฒนาฝีมือการทำงาน ขยันเอาการเอางาน ดีที่สุดเลยนะ สำหรับราศีตุล The Moon The Moon The Moon งานเกี่ยวกับศิลปะทุกชนิดทุกแขนง จะนำพาโชคลาภมาให้ราศีตุล ถ้าไม่อยาก ตกระกำลำบาก ไพ่เขาพูดอย่างเงี้ย คือถ้าไม่อยากตกระกำลำบาก ไม่อยากคิดมาก ไม่อยาก ยากจนในวันข้างหน้านะ ให้เปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนสไตล์การใช้ชีวิต เปลี่ยนชีวิตซะ แล้วคุณจะโชคดี แล้วคุณจะรับทรัพย์ แล้วคุณก็จะไม่ ตกต่ำนะ ตกระกำลำบากในบั้นปลายของชีวิต ไพ่ก็เตือนมาอย่างนี้ นี่คือพลังงานของราศีตุล ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ความรัก ส่วนเรื่องของความรัก ความรักของราศีตุล ไพ่ The Hierophant โอ้ยเจอความรักที่แบบหลังจากที่แบบชวดฉลูขานเถาะ เปลี่ยนแปลงไปไปมามาไม่แน่ไม่นอน มันมี The Hierophant เจอคนจริงสักที เจอคู่จริงๆสักที เจอคนที่สมหวังสักที นะสำหรับราศีตุล บางท่านมีเกณฑ์มีงานมงคลในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ได้แต่งงานสำหรับราศีตุล มีงานมงคล มีความรัก มีความสมหวัง หกไม้ มีความยั่งยืน ความรักเนี่ยค่ะ ความรักเนี่ย เราจะต้อง ดูความประพฤติเป็นหลัก ถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเขาเป็น The Hierophant นะให้เลือกเลย ถ้าคนที่เราเจอนะ ไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ว่าจะเป็น LGBTQ ถ้าเป็น The Hierophant เป็นคนซื่อสัตย์กับความรักมากๆเลย เขาจะจงรักภักดีต่อเรา เขาจะมีแค่เราคนเดียว ให้รีบคว้าเอาไว้เลย จะเจอความรักที่สมหวัง อบอุ่น เป็นคนใจเย็นใจดี แล้วก็รวมไปถึงโชคชะตาชีวิต เป็นคนมีโชคมีทรัพย์มีลาภ เป็นคนดวงดี คู่ของราศีตุลนะ เป็นคนที่มีพลังงานดีด้วย การเลือกคู่ชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเราต้องอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า อย่าเลือกคนที่เขาไม่พร้อมจะมีเรา ราศีตุล ถ้าเขาไม่พร้อมเลยที่จะมีเราน่ะ แสดงว่าต่อไปเขาก็ย่อมไปจากเราได้ง่ายๆ เราจะต้องเลือกคนคุยความรักคู่ชีวิตที่เขาพร้อมจะมีเรา ถ้าเขาพร้อมมีเรานะ ความรักมันดี นะ มันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน มันจะเป็นครอบครัวที่ support กัน ดูแลกัน เป็นห่วงเป็นใยกัน ความรักนะ ถ้าหาไม่เจอก็โสดไปก่อน ราศีตุล ถ้าหาไม่เจอทำงานค่ะ รวยค่ะ รับเงินค่ะ แต่ถ้าหาเจอแล้วรักษาไว้ให้ดีๆค่ะ นะ บางท่านตั้งครรภ์น่ะ ราศีตุล The Moon The Moon บางท่านกำลังจะเป็นแม่คนพ่อคน กำลังจะมีบุตร กำลังจะมีลูก ในรายที่มีคู่ครองในรายที่แต่งงานแล้ว จะมีบุตร มีบุญ ตั้งครรภ์ง่าย มีบุตรง่าย มีบุตรเร็ว มีครอบครัวสมหวัง ส่วนในเรื่องของคนคุยกับเรื่องของคนที่กำลังจะ มีชีวิต มีความรักพบคู่แท้เนี่ย The Hierophant คือพร้อมมีมาก พร้อมที่จะได้เจอคนดีๆแบบนี้มากๆเลย เป็นปลายปีที่การงาน หน้าที่ ความรับผิดชอบ จะนำพาไปสู่ความรักที่ดี เตรียมตัวพบกับเจอกับสิ่งดีๆนะ มีเกณฑ์ได้สัตว์เลี้ยงด้วยสำหรับ ราศีตุล หมาจรแมวจรหรือว่าซื้อมาก็ได้ นี่ The Moon มีเกณฑ์ได้สัตว์เลี้ยง มีเกณฑ์ได้โอบอุ้มอุปถัมภ์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะ เป็นคนใจบุญไง เป็นคนใจบุญ นะ สัตว์เลี้ยงนี่ไม่เคยขาด การทำบุญก็ไม่เคยขาด การสวดมนต์ก็ไม่เคยขาด The Hierophant The Hierophant อยากจะบอกว่า ให้ใช้เครื่องประดับที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ เป็นหยก เป็นทับทิม เป็นโมรา เป็นอะไรอะ เป็นเครื่องประดับเกี่ยวกับธรรมชาติ เป็นหินก็ได้ เป็นหินสีที่เป็นหินสีมงคล เป็นหินจากธรรมชาติ คือว่าเครื่องประดับจากธรรมชาติ The Hierophant เครื่องประดับมงคล เป็นไม้ก็ได้ที่เป็นแบบเป็นกำไล เป็นลูกปัด เป็นอะไรอย่างนี้นะ จะเสริมโฉลกค่ะ จะเสริมดวง แล้วก็เรื่องการแต่งกาย เรื่องการแต่งกาย ขอให้เป็นสีมงคลทุกๆสี ทุกๆโฉลก จะทำให้ราศีตุลรับโชครับทรัพย์ในการทำงานในการติดต่อเจรจา ในการค้าการขาย ในเรื่องของดวงอุปถัมภ์ด้วยสำหรับราศีตุลนะ นี่คือพลังงานของราศีตุล ในเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ ฝากกดติดตามกดการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย ขอบพระคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการ support จากท่านผู้ชมหลายๆท่านเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอให้ร่ำรวยสมหวังกันทุกท่าน ดูแลร่างกายให้ดี ระมัดระวังเรื่องความเจ็บป่วยออกกำลังกายนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ